หลายๆ คนติดปัญหาเรื่องของการดูขาดความน่าเชื่อถือเวลาที่คุณออกมาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดในห้องประชุม การพรีเซนต์งานนะคะ การคุยกับลูกค้า การนำเสนอสินค้าและบริการ หรือแม้กระทั่งการออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้นะคะ ทำไมคนอื่นเขามองว่าคุณดูไม่น่าเชื่อถือ หรือแม้กระทั่งกับบางคนนะคะ ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต แต่ว่าเวลาที่เขาออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ดูเป็นเล่นดูเป็นไม่จริงจัง ลูกน้องก็ดูที่จะไม่ให้เกียรติ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อถือในสิ่งที่คุณพูดสักเท่าไหร่ และก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่น วันนี้นะคะ ครูบูเก้จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ให้คุณเอาไปปรับใช้เพื่อแก้ไขเรื่องนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่เราพูดนะคะ เสียงที่คนอื่นเขาได้ยินหรือที่ครูบูเก้จะเรียกว่าน้ำเสียงหรือเนื้อเสียง กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือโทนเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เนื้อเสียงหรือน้ำเสียงเนี่ยก็คือเสียงของเราเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งอาจจะปรับกันได้ไม่ง่ายนักนะคะ แต่เนื้อเสียงหรือน้ำเสียงก็ฝึกได้ปรับได้นะ เหมือนที่เราเคยเห็นคนบางคนเนี่ยเป็นเงาเสียงของนักร้องดาราดังๆต่างๆนะคะ ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีลักษณะการพูด ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างๆเนี่ยก็จะมีคนบางคนสามารถฝึกจากตรงนั้นได้ หรือใครบางคนที่สามารถเลียนเสียงสัตว์ต่างๆได้นะคะ เสียงนก เสียงไก่นะคะ หรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เป็นต้น แต่เรื่องของโทนเสียงอะค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถปรับได้แน่นอน และตรงนี้แหละค่ะที่สามารถช่วยให้คุณมีความน่าเชื่อถือในการพูดของคุณได้ด้วย โทนเสียงนะคะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือเสียงสูง เสียงกลาง แล้วก็เสียงต่ำนะคะ โทนเสียงสูงเนี่ยก็จะเป็นโทนเสียงที่เอาไว้ตั้งคำถามค่ะ ทักทาย น่ารัก สดใส ดึงดูดความสนใจ ส่วนโทนเสียงกลางค่ะ ก็จะเป็นเสียงธรรมดาทั่วๆไป เป็นเสียงที่เราพูดกันอยู่ปกติแบบนี้นะคะ เป็นการอธิบายแนะแนว เป็นประโยคบอกเล่าทั่วๆไป ส่วนโทนเสียงต่ำค่ะ ก็จะเป็นโทนที่เน้นถึงอำนาจนะคะ ความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นโทนเสียงที่ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะ ครูบูเก้มีวิธีที่จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับทุกคนได้ลองไปปรับใช้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันเป็นประเด็นที่สำคัญระดับชาติ ที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังและนำไปปฏิบัติค่ะ บางคนเนี่ยชอบที่จะใช้เสียงสูงเป็นหลักนะคะ เพราะว่าอยากที่จะดูน่ารักสดใสดึงดูดความสนใจแล้วก็เป็นมิตรกับคนทั่วไป แต่ว่าครูบูเก้จะขออนุญาตแนะนำนะคะว่าการใช้โทนเสียงสูงเนี่ยอาจจะใช้กับคนรัก อาจจะใช้กับสัตว์เลี้ยง หรือว่าใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ เช่น สวัสดีค่ะป้าอยากได้กะเพราไก่ไข่ดาวกรอบๆ1จานค่ะ นั่งรอที่โต๊ะ5นะคะ อย่างเงี้ยใช้ได้นะคะ แต่การใช้โทนเสียงสูงบ่อยๆ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าในเรื่องที่มันจะต้องอาศัยความน่าเชื่อถือเนี่ย จะทำให้คุณดูขาดความน่าเชื่อถือไปเลย จะทำให้คุณดูไม่เป็นมืออาชีพ จะทำให้คุณดูไม่รู้จักโตนะคะ แล้วคุณก็ต้องใช้องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมาช่วยเสริมสิ่งที่คุณรู้ หรือว่ามาช่วยเสริมความสามารถของคุณ หรือว่าต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นค่ะ แต่ยังไงนะคะก็ไม่แนะนำให้คุณใช้เสียงต่ำเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงอำนาจที่คุณมีนะคะ อย่างเช่นป้าคะขอกะเพราไก่ไข่ดาวกรอบๆ1จาน มันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่น่าฟังอยู่ดีนะคะ ครูบูเก้ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เราใช้เสียงโทนกลางของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการพูดนะคะ เสียงที่คุณใช้คุยกับครอบครัว ใช้คุยกับเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติที่สุด ดูไม่ประดิษฐ์ แล้วก็ดูดีที่สุดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การสร้างความน่าเชื่อถือในการพูดของคุณเนี่ยยังมีอีกปัจจัยมากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ การแต่งตัวให้ดูดี การเตรียมเนื้อหาให้เหมาะสม หรือว่าเรื่องราวประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ ซึ่งเรื่องพวกนี้สามารถค่อยๆฝึกซ้อมได้ทีละเรื่องค่ะ แต่ที่วันนี้ครูบูเก้มาแนะนำเรื่องการปรับโทนเสียงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีแนะนำเรื่องนี้ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่คุณสามารถนำปรับไปใช้แล้วเป็นประโยชน์กับคุณได้ในทันทีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้เทคนิคหรือว่าอยากจะปรับปรุงการพูดของคุณอย่างจริงจังครูบูเก้มีคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อว่าพูดให้ปังหาตังค์ได้นะ ที่จะช่วยบอกคุณเลยนะคะว่าเทคนิคอะไรที่ครูบูเก้ใช้ในการฝึกพูดมาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ เป็นเทคนิคที่ครูใช้มาตลอด แล้วครูก็บอกหมดเปลือกเลยนะ ถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ยมันจะสามารถปรับการพูดของคุณได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน จนครูมั่นใจมากๆว่าคุณจะพูดได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ แต่ต้องลงมือทำนะ ไม่ใช่ว่าสมัครเรียนกับครูแล้วหนูจะพูดเก่งเลยหรือเปล่าคะครูเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นไปไม่ได้ ถ้าใครสนใจนะ ก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะคะ ว่าคอร์สพูดให้ปังหาตังค์ได้นะคะ หรือใครที่อยากจะได้เทคนิคในการฝึกพูดเพิ่มเติมนะคะ ครูก็มีมินิคอร์สนะ 7 เคล็ดลับปรับคุณให้พูดดีนะคะ ซึ่งตรงนี้ครูก็จะบอกเคล็ดลับในเรื่องของการฝึกการพูดให้กับคุณได้ด้วย 7 เคล็ดลับง่ายๆ ที่ครูใช้มาเหมือนกันเนอะและพิเศษสุดๆสำหรับมินิคอร์สของครูนะคะ ครูจะมีแถมนี่ไมโครโฟนตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้นะ เพราะว่าครูอยากจะสนับสนุนให้คุณเริ่มฝึกพูดนะคะ เอาไปทำคลิป เอาไปทำไลฟ์อะไรต่างๆ แล้วก็ลงมือทำทันที เพราะครูเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจค่ะว่าถ้าคุณพูดให้ปัง คุณจะสามารถหาตังค์ในออนไลน์ได้จริงๆ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามครูได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ